สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเราจะมาคุยกันเรื่อง แนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับความสำเร็จครับ จากเนื้อหาที่เราเอ่อได้รับมาที่เขาแชร์แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าสำเร็จช้าดีกว่าไม่ทำวันนี้เราจะมาลองกลั่นกรองกันดูครับว่ามีมุมมองไหนที่เอ่อน่าสนใจ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้าง
ค่ะ เป็นแนวคิดที่แบบว่าอืมท้าทายความคิดเดิมๆของสังคมเหมือนกันนะคะ ที่มักจะมองว่า เฮ้ยทุกอย่างต้องเร็ว ต้องไว ต้องสำเร็จทันที แต่แนวคิดนี้กลับให้ความสำคัญกับเอ่อความต่อเนื่อง ความอดทน ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จที่ยั่งยืนมากกว่านะคะ
ครับผม ประเด็นแรกเลยที่ผมเห็นจากเนื้อหาแล้วรู้สึกว่า โอ้น่าสนใจมากก็คือสำเร็จช้าไม่ได้แปลว่าล้มเหลว แล้วมันมักจะมาคู่กับคำแนะนำที่ว่า อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น ตรงนี้เอ่อเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับความคิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือการเปรียบเทียบนี่ตัวดีเลยนะคะ มันบั่นทอนกำลังใจเรามากๆ พอเราหยุดเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยเอ่อความกดดันต่างๆ มันลดลงไปเยอะเลย ทำให้เรากลับมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวเองจริง ๆ ได้ค่ะ แล้วก็จังหวะก้าวของเราเอง ในแหล่งข้อมูลก็เน้นนะคะว่าความสำเร็จเนี่ยมันวัดกันที่ความตั้งใจ ความพยายามไม่ใช่แค่เวลาที่ใช้ไป
อืม จริงครับ แต่ไอ้การไม่เปรียบเทียบนี่ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงก็คงต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะครับ แล้วพอเราปรับความคิดตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเออแหล่งข้อมูลเขาแนะนำให้ทำอะไรต่อครับ เห็นมีพูดถึงเรื่องการลงมือทำด้วย
ค่ะพอปรับทัศนคติได้แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญเลยคือ การลงมือทำแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตามนะคะ อย่างข้อคิดที่ว่าทำทีละนิดดีกว่าปล่อยให้เวลาเสียเปล่า หรือก้าวเล็กๆ ทุกวันคือความสำเร็จในระยะยาว อันเนี้ยมันชี้ให้เห็นถึงพลังของการสะสมค่ะ คล้ายๆ กับแบบว่าเราหยอดกระปุกวันละบาท สอง บาท ตอนแรก ๆ อาจจะยังไม่เห็นอะไรชัดเจน แต่พอเวลาผ่านไป มันก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เอง คือไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ หรือรอแรงบันดาลใจอะไรยิ่งใหญ่ก่อนค่อยเริ่มทำ
อ๋อ การสะสมเล็กๆ น้อยๆ นี่เอง แต่ว่าหลายๆ ครั้งเลยนะครับ อุปสรรคมันอยู่ที่การเริ่มต้นครั้งแรกนี่แหละครับ รู้สึกกลัวๆ กล้าๆ ในเนื้อหานี้มีพูดถึงเรื่องความกลัวด้วยใช่ไหมครับ อย่างอย่าหยุดเพราะความกลัวอะไรแบบนี้
มีค่ะ ความกลัวกับไอ้เรื่องที่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเนี่ย มันเหมือนเป็นกับดักทางความคิดเลยนะคะ ที่ทำให้เราไม่กล้าก้าวขาออกไปสักที เนื้อหาเขาก็มีประโยคที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยนะคะว่า การเริ่มต้นแม้เพียงเล็กน้อยก็คือความกล้าหาญคือมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่า แค่เรากล้าที่จะเริ่มเนี่ย ก็ถือเป็นชัยชนะเล็กๆ ของเราแล้ว และจริง ๆ แล้วการลงมือทำนี่แหละค่ะ คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเลย ไม่ใช่การรอจนกว่าจะรู้ทุกอย่างก่อน
อ่าฮะพอพูดถึงการลงมือทำมันก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอ่อมันอาจจะมีผิดพลาดกันได้บ้าง ซึ่งก็นำไปสู่อีกข้อคิดหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากเหมือนกัน คือล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ อันนี้แบบว่าฟังแล้วใจชื้นขึ้นเยอะเลยเวลาเราทำอะไรพลาดไป
จริงค่ะ จริงมากๆ การมองความผิดพลาดหรือความล้มเหลวว่ามันคือข้อมูล ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้เนี่ย อันเนี้ยคือแก่นของ growth mindset หรือกรอบคิดแบบเติบโตเลยนะคะ ถ้าเรามองว่าทุกความผิดพลาดคือโอกาสให้เราได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงแก้ไข เราก็จะกล้าลองผิดลองถูกมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ แทนที่จะหยุดชะงักไปเลย เพราะว่ากลัวความล้มเหลว
อืม ครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี่ ทั้งการปรับความคิด การลงมือทำ การเรียนรู้จากความผิดพลาด ดูเหมือนจะนำไปสู่ข้อคิดสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เรื่องเอ่อความเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาสรุปไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า จัดการเป้าหมายในแบบที่เหมาะกับตัวเอง และที่สำคัญมากๆ คือความสำเร็จคือการเป็นตัวของตัวเอง คือเราไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นเหมือนใคร หรือไปเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดคุณค่าของเรา การหาเส้นทาง แล้วก็นิยามความสำเร็จที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ เนี่ย มันจะสร้างแรงจูงใจจากข้างในนะคะทำให้เรามีความสุข แล้วก็ภูมิใจกับการเดินทางของตัวเอง ไม่ว่าอ่าในสายตาคนอื่นมันจะดูช้าหรือเร็วแค่ไหนก็ตาม
ครับ สรุปแล้วแก่นหลักๆ ที่เราได้จากการคุยกันวันนี้จากเนื้อหาสุดนี้ก็คือการให้คุณค่ากับการเดินทางเนอะการให้คุณค่ากับความพยายามอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การเรียนรู้ระหว่างทาง มากกว่าที่จะไปมุ่งเน้นแค่ความเร็วหรือว่าผลลัพธ์สุดท้ายเพียงอย่างเดียว
ค่ะ แล้วจากจุดนี้เองนะคะ อาจจะมีคำถามที่น่าสนใจให้เราลองเอาไปคิดต่อกันได้ ว่านอกเหนือจากการไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถยอมรับจังหวะของตัวเองได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในเรื่องเป้าหมายความสำเร็จนะคะ แต่ในทุกๆมิติของชีวิตเลย การยอมรับจังหวะชีวิตที่เป็นธรรมชาติของเราจริง ๆ เนี่ย อืมมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความรู้สึกเติมเต็ม หรือความสุขที่มันลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิดไว้ก็ได้นะคะ